มักกับบ่มักคือกันเลยเนาะ
ให้ยิงหัว
เสียงว่า
แต่ว่าคักร้ายเว้ายาวแห่งได้ช็อตเลยหั่นน่ะ
เออ
เดี๋ยวไว้ข่อยแน่ เออ
กันกลัว
คักก็ได้หาสิหล่ออยู่ ข่อยยังบ่ได้จบซำใด
กับสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้อง เบิดกุสู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าช่วงค่ำๆค่อยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากะพอดีว่า มากับบอดี้เพิ่นพี่น้องมื้อนี้เนาะ
หิวข้าวหิวน้ำนั่นแล้ว เล่นไปชื่อเอาได้บ่
มา
เอาเอาจะเอาเงินให้เอา
อ่า เบิ่งทางเอื้อยดาแล้วก็ทางเอื้อยตุ๊กเพิ่น เฮ็ดรั้วเฮ็ดแคของเอื้อยจิก
ไรได้เข้าน่ะ
แม่ฮ้างลูกสองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีทางบ่เตียงเพิ่นก็มาคือกันพี่น้องมื้อนี้เนาะเพิ่นเอา ตะข่ายมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องไปรับไปชมไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ยว่า เพิ่นไปเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย ผู้ทางน้องดิงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังเนาะ
เอ้ย อ่า
โอ้ยว่าวเอ้ย
เมื่อย โอ้ยลูกไปชออยู่ออกแล้วลูก
คุ้มเลย พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า สบายดีน้องดิง อ่าม้างหัวออกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจ
เต็มใจก็สิลำบากใจเลยฉันถูกบังคับก็บ่ได้
กำลังม้างหัว พอดีว่า
เบิ่งเฮ็ดกระเบาแล้วก็เฮ็ดขึ้นนักนี่
อ่า เพิ่นให้ เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอ่าดักเดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะกับ หม้องนี้แหละเนาะ กับที่หม้องนี้พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ ม้าง ใส่กัน เนาะน้องดิง
เฮ้ย ทำนี่ก็เอาบ่
เอ๊บออกได้บ่ ระวังมันเกาะมือเด้อ โอ้ม้างเลยเสยเนาะ เก่งอยู่ด้วยนี่ เออ
อัดแล้วเฮียฮะมันจอดนี่มันเหียไปล่างแล้ว
ฮึ แล้วมันหนีบมือเลยล่ะ เจ้ากะเลยน้ำข่อยในกลัว
โอ้ย
ผมบ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มาลึกในการอ่ามั่งน้ำบักจับออกนี่เนาะ ปึ๊บ บ่ได้บ่ได้ ได้บ่
ได้
ได้ไหมลูก
ได้ นี่
ฮึ เออ
สบายดีบ่ยาว
สบายดีสบายดีอีจิตเนาะ เพิ่นเพิ่นให้ม้างออกบ่เดี๋ยวว่าถึงเจ้าต้องม้างออก
เป็นไงมาก
อ๋อเพิ่นสิเอาตัวนี้เป็นหลักเลย
แม่น
ถ้า เอาไว้ไปสองอันนี่บ่ได้บ่
บ่ได้แล้วมันครึ่งจะนั่งบ่ได้
โอ้
เบิ่งอีกละ
สิเอาออกนอกกันบ่
เบื้องนี้สิใส่เอานอกเบื้องนั้นสิใส่เอาใน
ทางนั้นบ่ได้ม้างบ่ตัวน่ะ
เข้าบ่อยมากบ่มากก็สิสอดน้ำขางหั่นแหละ
เออ
มันห่างอยู่เบื้องนั้น
บ่ได้ออกง่ายๆได้อีเอ๋ย ก็ยากคือกันเด้ เนาะ
ถูกกลับนี่ให้มันหักก่อน
นั่น ลูกบอกระบาดนี่
ไม่ได้เอาออกได้ บ่
เดี๋ยวไม่ไปหานะบ่าวไปลูกไป
ยากหยังเด้
มาพี่น้องเอ้ยเนาะใช่น่ะ มาก่อนกว่าเนาะ
มันมากนะ ก็บอกไปเธอก็ไปน้องไปเลยว่ะ
เอ้ยพ่อเนาะเนาะ
เฮาเฮาน่ะให้ไปทางนั้นมันดึงมา
ก่อนกว่าเนาะอันนี้ตารางนี่ไว้ซื้อเอ้ยมื้อนี้นะ
ไปสิผากไว้น้ำเพื่อนเพื่อนนี่แหละ
เอาขึ้นไปทางเฮือนพุ่นบ่
บ่เละกับผากในกูตารางเพิ่นเลยเนาะ
เอามีคนนอนอยู่บ่นี่นะ
มีเด้เขามาอยู่เลย
เออ
เขาขึ้นแล้วเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวสบายดีเด้อทางบ่เตียงกับ ป่าเมฆบ่ดีเนาะ
โดยสบายดี
พี่น้องเอ้ย อ๋อมื้อนี้ทางบ่เตียงเพิ่นซื้อตารางมาให้แล้วก็
โดย
ผู้ว่าเบรกลงมาให้พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะกำไรเด้ตัวนั้น
แต่งตัวกำได้
ของแถมเลยตัวนั้น
<laughs> ของ เมื่อกี้จะเฮ็ดจังกี้ดิ ยกปูนชื่อกา
ที่จริงแช่ก็ต้องวาดมาชื่นเลยนะ
เอาเห็นผู้บ่าวกันมีแนวใส่น่ะสมมุติใส่ก็บ่ได้ใกล้แล้วว่า
ฉะนั้นเราให้เก็บชาติเก็บหยังอีกได้นะ
อันนี้บ่
เออเก็บชาติช่วยแน่ฮะ
คันบ่มีปูนน่ะบ่ได้ใกล้แล้วได้น่ะสิก็ต้องหาแนวเลยว่าเนาะ
มักจะดีบ่เอ่ย
โอ้คันเรามักก็มักอะลีเนาะคันเราบ่มักก็บ่มักคือกันเลยเนาะ
ให้จริงหัว
เสียงว่ะ
แต่ว่าคักร้ายว่ายาวให้ได้ช็อตเลยนะ เดี๋ยวไว้ข่อยแน่
กันกลัว
คักก็ได้เราสิหล่ออยู่บ่
ข่อยยังไม่ได้จบสำใด
เอาจะยังไม่ได้ว่าจ้ะ
โอ้ยเอาแล้ว
เจ้าบ่เกรงใจบ่
เอาแต่ว่าจะจบคลิปไปแล้วจะยังไม่ได้จบป่ะจ้ะ
ยัง
เอา
เอารถเราหยอกสิละ
เนาะ ถ้าบ่ถ้าบ่เกรงใจดิ
โดย
อ่า
มานั่งพี่ก็ได้เอ้ยมันห่ม
โอ้ยทำนี่บ่เป็นหยัง
ไปนั่งพุ่นก็ได้ บ่ไปนั่งพุ่นก็ได้เนาะ
เจ้าก็ยังยืนได้เด้จ้ะ
น่า
โอ้โดย เพิ่นกำลังสิม้างอันหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชาวก็ห้องเลย
แม่นกำลังสิม้างออกแล้วสิครึ่งตัวนี้มื้อแลงนี่ครึ่งเกี่ยวมานี้
ถึงมื้อนี้ได้บ่นี่
แม่น
เอออันนี้นั่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ได้ม้างเพิ่นบ่ได้บอกให้ม้างบ่
บ่ม้างแต่สิสอดนี่แหละนี่
หรือว่ายังบ่ได้คุยกับเพิ่นบ่
บ่เอาให้ของเฮาโลดง่ายกว่า
เขาเฮ็ดแต่ของเฮาเพราะมันก็ว่างอยู่เด้ก็สอดเอาบ่นี้เอามันได้อยู่
เออ
ไปของมันโลดมันจะบ่มีว่า
แม่นอยู่ของไผของมันนั่นจั่งสำบายเนาะ
แม่น โดย
แต่ว่าของเฮาของลูกที่ได้เสียเปรียบ
ยัง
มัน
เสียเปรียบเลยเพราะว่า
เพราะเฮาเฮาเฮาเอาเข้าในเดินเฮาเบิดเลยเด้
แม่นเขาเป็นของเฮาเบิด
แม่น
อ่า
เฮ็ดได้ก็อย่าเพราะ
ก็ดียังมันสบายใจเฮา
แม่น แนวใดก็ใบตะดินมันออกมากะ ส่ำใดก็ยังส่ำนั่นคือเก่า
อ่าแม่นอยู่
แม่น พอบัดบัดเฮาเว้าหยังเฮาก็สบายใจเพื่อ อนาคตเฮาเฮาเอาดินไปเฮาบ่ได้เอาเดนอีกนะ
แม่น
มันสบายใจ มีหยังหักขาครึ่งแล้วบ่น่ะ
แม่นแล้วมันบ่มีเหล็กยังว่าอยู่ อ่อนเฮ็ดเป็นเลขคือของผู้ห้างนี่เขายังว่า ตายเหล็กเขาว่า
เออเดี๋ยวหัก ยาวมันวนไว้
โอ้ย
ของบ่ห้างมันเป็นได้เลย
เอาใส่งานดุมันหนักมันเฮ็ดเป็นเหล็กเนาะ
อ่า เตยจะเชอยู่
แม่น
อ้าย
ไปเบิ่งเลยฮะใบหนึ่งเฮ็ดอ่อนแต่แหละ
อันนี้บ่
พลาดเลย
มันหักเบิดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ยเนาะ
ขออนุญาตปิดกล้องหน่อยจังหน่อย
ปิดให้ข่อยหน่อยดิ อันดาว
เฮ็ดหยังกับแม่เจ้าเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
เฮ้อ
อยากอยากแต่น้ำเมเนาะ
เออ
นี่เรานั่นแท้ๆได้ก็
ห่วงเมบ่
แม่นเบิดช่องบ่ได้
โด
บ่เอาดอกแม่เจ้านั่น
ลิงๆ
นี่
กับผม
ไปซะพี่น้องเอ้ยทั้งบ่เตียง
ย่านแต่ผู้ว่าเอาแม่เพิ่น
โดย
ย่านได้ห่วงคือหยัง
ทั้งบ่เตียงสิไป
หวงอีหลีเด้
ไปต่อแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
ไปต่อเลยบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อย
ไปต่อก่อน
อ่าสิเบิ่งน้องๆเพิ่นมั่งหัวถ้า
อืมก็ผากเจ้าหั้นแหล้วบ่ยาวเอ้ยเบิ่งแหน่
โดยโดย
ผู้ใดขายยาวจนทุนจนท้ายก็ยกช่วยเพิ่นแหน่ไปไว้นี่แหน่ข้อยเฮ็ดเจ้าไปหลายหม้องหลายบ่อน
อันนี้บ่ อันเด็กนี่บ่
อ่า
อันตารางนี่บ่
แม่นเจ้าก็ต่ออีกตอนค่ำตอนแลงพู้นน่ะกิ้งไปให้เลากล่อมกล่อมพู้น โอ้ย เฮ็ดสิกลัวหยังข้อยบอกนั่นไว้ให้แล้วเด้จ้างนี่กิ้งไปหั้น
กินกลุ่มกลุ่มไปติ
อา
แม่นเนาะ
จ้าย
ไปซะเนาะโอเคซะเดี๋ยวไปก่อนตัวนี้มันทันได้ไล่ตัวนี้
อืม
ทันได้ไล่นาทีมัน
ตัวนั้นตัวใหม่
ตัวตัวใหม่
<laughs>
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เออเจ้าได้ข้อยก็ได้ไปก่อน
โดยโดยปั๊บปั๊บพี่น้องเอ้ย ไป
เอามันถึงเวลา
ไปพี่น้องเอ้ย อ้าว ไอ้ตุ๊กก็อยู่นี่บ่ไอ้ตุ๊กน่ะ ก็เงียบสมอยสมีแท้อันนี้บ่ เอาโอ้ยสบายดีเอ้ย คือบ่ปากบ่ตีงเลยเนาะ มี
เมื่อยแห้ง
ผู้อยู่บ่ผู้บ่ใหญ่ก็ยังมนเข้าไปอันนี้กันเลยเนาะ โอ้ยมัน ธรรมดาแล้วตอนนี้เนาะเย็นแล้วเย็นแล้ว เอ้ล่ะไปไสล่ะตุ้ย
หลาวไปซื้อ
อยู่กระทังพุ่น
ซื้อเขา
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่จุมเจ้า
ยังบ่ได้กินข้าวเพล
ป้าบ่ได้ห่อข้าวมาบ่ซะ
บ่
กะว่าสิมากินตั้งหน้าแล้วเนาะ
บ่เพราะว่ารถเพิ่นมันเพแล้วมันถือทั้งกระถกกระทั่งทั้งอิหยังแน่แล้วเอารถแม่เพิ่นมาได้รถจักรแล้วทั้งเพิ่นเนี่ยมันถือมันลงตุงติ่งบ่ได้ถือ
เออ
เลย
ยันว่าจะมากะว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวเพิ่น
บ่แล้วว่าว่าเมื่ออันมาแล้วสิงมมากินว่าคันว่ามาปูนมันเพิ่นมาจัดปูนแข็งก็เลยเฮ็ดเลยซะ
โอ้ ยันว่ากะว่ามากินอยู่พี่ลึกใจเพิ่นมาช่วยรถ เพิ่นมาซ่าแล้วอดข้าวที่เพิ่น
บ่ได้คิดว่าเพิ่นบ่ได้มาแล้ววานนี่ก็เพิ่นบ่ได้มา
เออแต่ว่าเราไปซื้ออยู่หั่นเด้อเนาะอยู่อันทางออกบรรทัดเนาะอันทางออกอันมันมันเพิ่นซิมเนาะ
ทางเอาไปซิมได้หันในบ่อนหันแคมทางหั่นนี่
อ่า เพราะเพราะทางมายุกเสาบ่ขึ้นนะเนาะ
จนเมื่อย เนี่ยมันแดดแห้งแท้แห้งว่า
ทันบ่บ่นี่นะ อัน คือหยังครึ่งตารางนี่
บ่ทันดอก
มันบ่อื่นพุ่นเนาะ
เป็นมื้ออื่นพุ่นแหละมันค่ำนะมีแต่
โอ้
สิแกะมาอันนี้ติมางอันนี้ออกติบ่เลยได้
โดยโดย
ค่ำมาเด้
มายังบ่ได้กินข้าวเพลเนาะ
ยัง
เฮาบ่กินข้าวเช้ากินนี่มาบัดเฮาบ่กินข้าวอ้างอยู่ติ
เออ
<laughs> เฮาไปกิน
แนวคิดว่าสิเมื่องเมื่องมาอยู่ก็ไม่ว่า
โอ้ยเนี่ยน้ำก้อนนี่นะ เนาะพี่น้องเอ้ย
หาพันเต็มกระติกนี่ได้บ่เนี่ย
บ่ยาวรถถีบไฟฟ้านั่นจะซื้อบ่
ฮะ
รถถีบไฟฟ้านี่
ทางบักจันเพิ่นว่าชื่อ แม่น
เท่าไหร่น่ะ
เพิ่นมาสิบกว่าล้าน
ก็แพงเนาะ
แพงแน่นอนมันเป็นรุ่นใหญ่เนาะ มันเป็นรุ่นใหญ่มันแพงอยู่เด้อเอ้ย
ซื้อให้ไผก็ลืมเลยลืมซื้อ
ให้อัน ยายแม่น้องน้ำใสไอ้ยายน้องน้ำใส
เพิ่นเพิ่นอันนั้นไปบ่ได้แม่นบ่
แม่นแม่น ที่เราพิการนั่นเด้
โอ้ โดยโดย
มันใหญ่เด้มันแพงอยู่เด้เฮ้ย
ส่ำกับราคารถจักรเลยเนาะ
แม่นแต่รุ่นตัวน้อยๆมันยัง มันยัง
เหมือนเจ็ดล้านพู้นบ่
เออเจ็ดแปดล้านเลยได้ตอนนี้
แปดล้านบ่
แม่นบัด
เพราะว่าลิงเห็นลิงลิงอยากได้ก็มันค่ะ
อื
แต่ถ้ามึงซื้อดอกบ่มีปัญญาซื้อดอก
ม อืมอืมอืม
เพิ่ นขี่มาเพิ่นเห็นเขาได้ แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้มักแบบนั้นเพิ่นมักคือ
มักตัวน้อยๆบ่
ตัวน้อยๆหั้นเด้
เออ
เพิ่น
เพิ่นจะได้รถผีไปพระ
โดย ถามเบิ่งซื่อๆ
ทำมาได้ก็ดีเนาะ
แม่น
โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมั่งอันนี้ออกโอ้ยเพิ่นมั่งอันนี้ออกกับคำบ่ได้ซ้ำมื้อนี่
มาเอามาแล้วก็มื้ออื่นพู้นแหล้วนี่
คือสิบ่แล้วหรอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ปูนเราก็สิไปขายข้างนอก
ฮะ
ปูนเรา
ปูนก็ถมไว้นี่แหละ
บ่ได้ถมได้ถมมันก็ชุ่มแหละถ้ามีเวลาเราก็จั่ง
เอาเพิ่นเอามาส่งมื้อนี้บ่ซั่นนี่
ส่งแต่มื้อก่อนนั่นเด้แต่ว่าปกไว้
โอ้ปก
ถ้าเรามีเวลาก็สิก้อยๆแล้วก็ สิสิถมแล้วหน้าเด้ ถมอีกถมอีกให้มันเต็มหั้นนะ
เออปงไว้เฮ้ยเอ้ย
แม่น
กับอันปกไว้นี่แหละ
คันอยู่ใกล้นี่ก็สิเอาเมืออยู่
มันมันมีล้อใครหรอ
เพราะคันอยู่ใกล้นี่สิเอาเมืออยู่เอาเมือได้สองสอบผู้เดียว
เอ้ล่ะตุ้ยเอารถใช้เอ้ล่ะตุ้ยนี่
มื้อนี้สะเล็งแล้วเพ
อ๋อแล้วย่างมาบ่
แล้วมารถจักร
รู้จักอีตุกบ่
โดย
อืม
แล้วมารถจักรมื้อนี้
เออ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 พี่น้องเอ้ย ว้าฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนนี่แหละ
น้ำในนี่ไปเอาเพิ่นอยู่เฮือนพุ่นบ่
เล่นโยกเอา
โอ
จั่งใดเพิ่นสิใส่ได้แล้วเพิ่นเพิ่นแล่นไฟแล้วเพิ่นลงไฟเพิ่นสิลงไฟเพิ่นสิใส่ได้
้ น้ำในนั่นบ่
แม่น
อืม
เพราะเพิ่นมาอยู่แล้วเด้
อันนี้เพิ่นมาอยู่มานอนน่ะบ่นี่นะ
มานอนแล้ว
อันนี้เนี่ยบ่องเพิ่นอยู่ชั่วคราวซื่อเด้เนาะ
แม่นแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเรือนใหญ่ติเพิ่นอยากปลูกอยู่แจส่ง
อ๋อ เราได้เสียค่าน้ำค่าในเพิ่นบ่อันเราเอา
คือคันเราใช้ตลอดก็สิได้ให้เพิ่นอยู่
อันมาเฮาเฮ็ดหัวนี่นะได้เสียให้เพิ่นอยู่บ่
บ่เพิ่นน่ะบ่ได้เอา
เพิ่นบ่ได้เอาบ่
โดย
คำบ่ฮักบ่พีเนาะ
โดยให้มันเพมันหยังกันได้แทนเพิ่น
โดย ก็สิแล้วเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ใส่ตะนางบัดนี้
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายเลย อืม เฮือนเฮ็ดซานได้แล้วบ่เฮือนซาน
ยังบ่มีเลยบ่ยากเลย
เอาเอาเอาสั้นขั้นตอนนี้ไปก่อนเนาะ
โดย ยังอยากได้ก็อยากได้อยู่หั้นแหละอยากได้ให้ลูก
เออ โดย
สิฮอดหน้าฝนอยู่แล้วก็มัน
น่ะผลเนาะผลพอเฮือนอยู่พุ่นก็เป็นกระตุกกระตุพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือเจ้าเห็นแหละมันรั่วมันหยัง
อืม
ยามฝนมาสิฮอดหน้าฝนแล้วก็
โดย
สิยากอยู่แหละ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาสู้ๆนะเฮ็ดได้ซะ
โดย
อ่า ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอันไปมั่งพุ่นน่ะเพื่อน ไปมั่งอัน ตารางซอยก่อนน้องๆเพิ่นก่อนเนาะ <coughs> มันบ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องก็ไอ้มั่งตารางอันนี้ก็ได้ นำมาจับนี่ก็ เป็นได้อันดิ่งๆออกอยู่บ่ ได้อยู่บ่ โอ้
ว่าไงพักตูมันมีบ่ได้แบบ มีแตบานนะ เออว่าใช่บ่ได้นี่แล้วเราฉากข้างกัน
นี่
มีเบิดแล้ว
ก็บ่ยากปานใดเนาะก็บ่ง่ายปานใด เออ นี่ มันต้องมีเหล็กเปๆด้วยเนาะ
แม่นตัวมันหนาโหด
เหล็กเปๆแล้วตะปู เอาอัน อ๋อหักเลยตัวไหนนี่คืออ่อนแท้
เสามันบ่ได้มาตรฐานเลย
เออ
พอราคามันแปดสิบปกติมันแสนปลายค่อยถาม
คืออ่อนแท้เนาะ มันบ่ได้มาตรฐานด้วยนี่
อืม พอถามบ่รีว่าแปดสิบเขาบอกคือสิถูกแท้เขาว่า
อืม
เขาข่อยไปถามมาแสนปลายพุ่นเขาว่า
ฮ้อน
มันออกง่ายๆได้พี่น้องนี่ก็ได้ ยากความมันได้เนาะ ต้องเอาปูนเอาปูนมาลาดไว้เอ่ย
แม่น
ปูนมาอัน อันนี้ยังเอิ้นหยัง <laughs> ตาบบ่ เออโบกไว้
ชุดหนึ่งก็หักแล้วจังไหน
เออ
อืม
อ่อนดีน้องนี่
เห็นได้ค่ะ
เออ บ่ได้มาตรฐานดีๆอันนี้ ขี้ร้ายแท้พี่น้องเสานี่เนาะ
อืมชมราคาแหละ
ราคาถูกมันก็ถูกเนาะ
แม่นราคาแพงก็ดีนะจังนะ
เลย เออเอามั่งไปก่อนเด้อเถอะเด้อ
โดยโดย
ไปเบิ่งอีหลาตุ้ยแล้วเฮ็ดแล้วยังมากิน
โอ้บ่มีเขาจะขายซ้ำ
ไปญาติเราไปญาติเรากินก่อนพี่น้องเอ้ย
และ
ยามบ่อิ่มบ่เว้าสิก่อนเลย
บ่แม่นบ่มีเลยบ่ยามเข้าก็ยังไปเอาน้ำเอเพน
เออเออ
มันเขาบ่ขายนี่นี่ฮะต้องบรรทัดสบายดีเด้อ
เดี๋ยวมาพี่มาพี่ มาปูสาดพี่
เอ้าเขากำลังแกะสาบ
อันนั้นละอ้ายันแต่เฮากินน้ำ
บ่บ่ย่านดอก เนี่ยผูกเอเพนเราจงให้ละวันเขาเย็น
ยันยันแต่เฮากินน้ำบ่มีดอกเพิ่นว่า
บ่บ่มีเลยใด
มีหยังใส่เลย
ก็มีแต่เท่านี้แหละ
ก็กินนี่แหละ
บ่ก็อยากได้หลายๆกว่านี้แล้วมันหลายคน อ่ะสบายดีเด้อ
เด้อเด้อ
พูดซะว่า
ปูนี่แหละแหละนี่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 มันทมนี่
มันอยากกิน
น่าจะแม่นบ่อนมันบ่มีเล็กนั่นแหละ
มันบ่มีเล็กแล้วมันก็ออกคือเก่าแหละ มันบนบนเขาจงพี่
บ่แข็งแห้งเนาะเสาเนาะ
เสาเสามันเล็กนิด
ถ้ามีเล็กนะในหัวมัน
เออ
มีเล็กในหัวมัน
เออมีแต่แม่
มามากินข้าวกินข้าว อ่า
นั่งก็จะนึกไปเห็นตุกน้ำมาเลยลูก
พักกับผัก
น้ำเป๊ปซี่เป๊ปซ่าเฮาเบิดแต่บ่ น้ำแดงไผน่ะ
เห็นไหมไม่ใช่เดี๋ยวลูกกระติกหิวมาใส่ตาเพิ่น อุ้ยนั่งก็เด้อ
นั่งแล้วแหละ แล้วยังมากินนี่เบิ่งอ่ะ
กินมีโอแน่เด้อนี่เด้อมื้อนี้เด้อ
ตำบักหุ่งอย่างเดียวบ่เอ่ยนี่
อ๋อสิซื้อไข่สิยังก็มีแต่ไข่ดิบ
โอ้บ่มี
สิซื้อปิ้งสิยังก็บ่มีมันมันสวยเลยเด้มันสวยมันใช่ทำเลยเด้
มื้อนี้วันอาทิตย์เด้ วันอาทิตย์เลย
บ่มีหยังติ
โดยข้าวก็ยังบ่มีไข่
เอ้ยเนาะ
ไข่ข้าวเปียกมีอยู่
มันบ่อยากบ่
บ่มีถ้วย
แม่นแล้วมันบ่อิ่ม
กินไปแล้ว
บ่อิ่มข้าว
กินสร้างเลยเป็นตัวเลยนี่
อ๋อจ้ะ
เราจะย่านทำไมย่านไม่อยู่ใกล้นิดเดียว
อย่าเฮ็ดของแม่นะ
เนาะ
เรากินบีเรากิน
กินคนเลยเป็นคนแล้วนะนี่ค่ะ
ว้าย
โอ้ย
ว้าย
เอายาวะไม่ใช่เข่าเจ้าเอาดู
ใจให้แท้ ข้าวเฮาเบิดนี่เด้
เอา เบิ่งนี่ค่ะ
บ่มีติ
กินตำหุ่งก็ได้เลยนะ
เออเฮาหิวข้าวกินหยังก็อิ่ม กินหยังก็แซ่บนะ
แม่นตาเจ้า หักอลี เห็นไหม
เออน้องตัวน้อยเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้น่ะบ่
ปลาเจ้า เลือกเลยคันลูกเข้ามาให้กระเต็กเลย
ฮะเข้า
นำกันพูดน้อยๆหันเด้
เข้ากันเลยบ่
เออมาเมื่อกี้ก็ถามหาลูกเจ้าเด้ป่ะ
ป้าอะไร
กินแบบนี้แล้วมันจังแซ่บ
อะไรตามหุงเนี่ยเจ้าบ่เลยไปเออมือไปพุ่นบักไก่เนาะวันธาตุเนาะ
มันไกลมันมีแต่มันผ่อนเพื่อสิมามันก็คำเลย
อยู่บ่รถ
เออแม่นอยู่
อืม
ถ้าจะไปกินอยู่ผมเมื่อกี้อยู่เฮือนแล้ว ไปซื้อถูกมาพี่กะ
แม่นแม่นแม่น
บอกมันพี่นู่นอันนี้นะเขาก็คิดว่า
อืมอืมอืม
เอาเอาใส่รถมาแล้วแต่ว่าซาเล้งมันอันนี้ก็เลยบ่ได้เอาขึ้นเอาแต่
นะขี้ดินนะ
คู่ยังอุปกรณ์
นะขี้ดินเข้าปากมัน
สร้างนี่เด้
ซาเล้งเจ้าเป็นหยังมื้อนี่
ตีนหัว
โอ้ตีนหัว
มันถึงนักลายมือเลย
หัวตีนหัวตีนเลย
มาไหมมาย่างมา
อ่ะแม่แม่
อืมสาดเขาสิบ่แสบก้นบ่บัดนี้
กินข้าวแม่จิต
ตำหง
กินแล้วเด้อตำหุงเอากินไว้
นี่เรียกไปตามมาแล้ว
<laughs> มามาเด้อ
เออไปกินข้าวเนี่ยนะ
เด้อกินข้าวเด้อ
แม่อากิน ข้อยก็ตำบักหุ่งอยู่เพื่อนน่ะกินแล้วก็มาตำบักหุ่งต้มไข่
อืม
กินแล้วบ่เจ้า
กินแล้วกินแล้วข้าวเช้ากินข้าวเช้าแล้วก็มา
เฮาก็หาสิกินข้าวเช้ากัน
ตอนเช้าตอนบรี่โทรหาแล้ว
เออ
โอ้ยร้อนนี่
มามาพี่น้องเอ้ย ทางเอล่าเพิ่นสร้างเนาะ อ่าเติมพลังก่อนพี่น้องเอ้ย
มันอาจสิบ่งามคือสร้างแท้เนาะแต่เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดไป
นะ ก็ซ้ำคนเฮ็ดนั่นแหละคนกับ <laughs> บ่ได้ต่างกันหลายกับคนเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย
อ๋อสิบเอ็ดสิบสอง
<laughs>
เขาก็งามอยู่เลย
งามแน่
เขาก็งามอยู่เลยบ่ยัง
แม่นอยู่เราก็บ่ได้ขี้ร้ายปานใดพี่น้องเอ้ย
ก็พอเบิ่งอยู่ไปวัดไปว่าได้เพิ่นว่าซั่นดอกว่า
ละ เออ ดากเป็นดากพุงเป็นพุงพี่น้องเอ้ย บ่หยอกซื่อเด้อ
อ๋อบอกเชื่ออยู่ฮะ
ว่าสิเครียดให้กันเด้
อืม
เว้าอีหลีก็สิเป็นหยังความจริง
อืม แล้วเขาก็เออ
บ่ได้เครียดบ่ได้หายในความจริง
ยันว่าเนาะโอ้ยบางคนก็ความจริงเขาก็เครียดเด้
บ่เด้คนเฮาหนีความจริงบ่หวิดบ่แม่นหยังดอกก็สิบ่เครียดนะคือข้อยก็หนีความจริงบ่หวิดเลยบ่เครียด
อืม
อืม
งาตุ๋ยครับ
ไผสิว่าข้อยขี้ร้ายก็อย่า
อืม
ข้อยก็ขี้ร้าย
เดี๋ยวบางคน
แต่ว่า
บ่บางคนบ่หยอกคือก็เครียดได้ฮู้อยู่
อีหลีเนาะ
เขาจะพยายามว่าเขาเครียดเขาไปเบิ่งหนังเองเขาก็ขี้ได้คือเก่า
เฮาก็ขี้ร้ายอีหลีก็สมเขาเว้าก็เลยบ่ได้ว่าแนวใด
<laughs>
อ่ะเฮ้ย
บ่แม่นว่าเขาญ้องเฮางามบ่เฮาสิงามขึ้นยังส่ำเก่าอยู่
โดย
นี่จะสองคนอยู่นะ เด้
ก็เลยว่าธรรมดา
เด้งามไหม เดี๋ยวยาว
หึ
เด้งามไหมมึงก็
อ่ะบ่บ่บ่เกรงใจเอ้ยบ่ค่อยหิวข้าวปานใด
บ่บ่บ่
เออ เอา
เบิ่ง
โอเคเด้อเสือเด้อ
เลย
อ่ากินข้าวกินน้ำเป็นตัวของเจ้าของซะเนาะ
ไม่เอา
<laughs>
นี่ไปโตของไปเลย
เออ อันนี้เราอยากอายเลยพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ
ขนาดจะอายเลย
เออคอมพิวกล้องกูนี่อีกนี่ โยมเพ่โยมใหญ่เราเฮ็ดนี่
อย่าดึงกันคนละข้างอยู่บ่จัก
<laughs> เอาโอเคโอเคโอเคเนาะเอาสบายดีกันเด้อเนาะสบายดียินดีนำโดยโดยป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
ไล่เวลาแล้วพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
<laughs> โอเคโอเคสวัสดีเนาะ
โดยไปโดย สบายด
สบายดี
โดียโดย
เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเนาะ ออกไปก็บ่มีหยังกิบ่มีหยังหรอวะ ซื้อมากะ โอ้ยพี่น้องอ่ะขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือทางครอบครัวจิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ดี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 เนาะที่ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ยทางบ่เตียงเพิ่นก็ได้ซื้อตะนางมาเนาะอ่ะอยากช่วยเหลือแล้วเพิ่มเติมให้เลยก็ ไว้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ เรื่องเงินเรื่องซานก็ยังบ่ทันมีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไปก่อนพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุสุสู่คนพ่อแม่พี่น้อง